มาดูวันนี้นะครับผมลูกค้าทำแบบนี้ไม่ดีนะครับผม ไม่น่ารักเลยครับผมนี่เป็น power เขียวนะ เนี่ยเป็น power เขียวนะครับผม ถ้าแกะอย่างนี้เป็นบอร์ดขยะทันทีนะครับผม แล้วลูกค้าก็แกะมาซะเยอะเลยดู เป็นบอร์ดขยะหมดเลยครับแกะเอามอตรงมอเตอร์เอาดีลงดีเลย์ไปนะครับ ไม่ถ้าขายเลยก็ไม่ต้องได้แกะอะไรไง ไม่ต้องมีมีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยไง อันนี้แบบโหแกะมาหมดเลยครับ ผมซื้อของวันนี้มีแต่ลูกค้าแกะหมดเลยครับช่วงนี้เขาไปเรียนวิชามาจากไหนก็ไม่รู้ ลูกค้าได้วิชานะปกติมันไม่เป็นแบบนี้นะ เนี่ยเพิ่งมาเป็นได้ประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยครับ เนี่ย แกะหมดเลยครับนี่เป็น power เขียวนะครับท่านไปแกะอย่างนี้ ส่วนนี้สายไฟครับ นี่บอร์ดรองบอร์ดรองเริ่มจะไม่ค่อยเหลือครับบอร์ดรองก็จะแกะเอาหมด นี่แทนที่จะเป็น power เขียวดีๆแบบนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ยังไม่ดีนะครับยังแกะนะครับเนี่ย แต่มอเตอร์ยังอยู่ยังเป็น power เขียวอยู่นะครับ แต่ท่านเล่นไปแกะกันโอ้โหดูดิ แกะมาไม่รู้จะไปสกัดเอาอะไรนะครับผมงงท่านอยู่ ท่านจะสกัดอะไรนี่อย่างนี้ก็ได้เป็น power นะ ท่านไปสกัดเอาอะไรไม่รู้นะไม่ทราบ ด้วย เป็น power เขียวนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใส่ไปกับไอ้ บอร์ดลองดู นะครับเนี่ย power ติดสาย เนี่ยอย่างเงี้ย power เขียวนะครับ ถ้าท่านเล่นไปตัดเอาสายเอาอะไรออกหมดแล้วอ่ะท่านจะขายได้เป็นแค่บอร์ดขยะนะครับผม อันนี้ให้ดูว่า ไม่ควรจะตัดนะครับบอร์ดมายังไงเขาตีราคาไว้เขาทำ Data ไว้หมดแล้วครับ ว่าท่านจะขายอะไรได้นะครับผม เขาทำ Data ไว้หมดแล้วครับว่าท่านจะขายได้เป็นบอร์ด รอง ได้เป็นอะไรเงี้ยครับได้เป็น power เงี้ย ทำ Data ไว้หมดแล้วว่าซื้อไปในราคาไหนจ่ายค่าลูกน้องเหลือเท่าไหร่นะครับ ทำไว้หมดแล้วครับผมนี่ผมเอาไปขายเป็น power เขียวครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยแกะแล้วครับผม ก็จะมีไม่หน่อยแกะก้อนเหลืองทองแดงนี่ ก้อนเหลืองทองแดงนี่แกะไว้นานแล้วครับ ช่วงนี้ไม่ได้แกะแล้ว ทองแดงก็นี่ Tuner นะครับผม tuner ท่านก็รวมมาท่าน ท่านก็ไปแกะดูมันไม่มีอะไรท่านก็มาขาย เป็นบอร์ดขยะ ผมก็ซื้อเป็น tuner นะครับ เนี่ย คาปานะครับ ที่ว่าเอาไว้ทำงานเนี่ย อันนี้ขายไม่ได้นะครับ คาปา อันนี้ก็ดูดูเอาแล้วกันครับผม ลองคำนวณดูครับผมว่าเสียเวลาแกะด้วยอะไรด้วยครับ ขายเป็นบอร์ดขยะ มันไม่ใช่บอร์ดขยะแล้วบอร์ดทีวีก็เพิ่มมาอีกสามบาทนะครับ เออลองคำนวณดู ว่านี่พวกสาย